เอาเลยปะ
เอาเลย
อันนี้คือถ่ายยัง
ไปเปิดแอค
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับรายการสิงสู่เย่ในช่องของARKARTนั่นเอง แต่ว่าสงสัยไหมว่าทำไมวันนี้มาคนเดียว เราไม่ได้มาคนเดียวแน่นอน เรายังมีอีกหลาย ๆ คนที่จะมากับเรา แต่ว่าวันนี้เรามีอะไรพิเศษมาให้ทุกคนดูค่ะ ก็คือเราจะมาแนะนำสาขาทั้ง สี่ สาขาของคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเอง ว่าเรามีสาขาอะไรบ้างในคณะรัฐศาสตร์เนาะก็คือสาขาแรกก็คือ ไอ เอ หรือสาขาการระหว่างประเทศ สาขาที่ สอง ก็คือ พี เอ Public Administration หรือบริหารรัฐกิจ สาขาที่ สาม คือ Gov หรือ Government เป็นสาขาการเมืองกับปกครอง แล้วก็ BIR เป็นสาขาการเมืองและการระหว่างประเทศ เป็นภาคภาษาอังกฤษนั่นเองเนาะอ่าแล้วก็วันนี้เราจะมาบอกว่าแต่ละสาขาเนี่ยเรียนอะไรทำอะไรประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง แล้วก็เตรียมตัวสอบเข้ายังไง ก็ถ้าใครอยากรู้แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ เย้ค่ะ แล้วก็มาพบกันกับสาขาแรกนะคะ คือสาขาอะไรคะ
สาขาเอ่อการระหว่างประเทศนะครับ หรือว่า International Affairs นั่นเอง ซึ่งสาขานี้เนี่ยเราก็จะเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็นโยบายการต่างประเทศนะครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงเลือกสาขาเนี้ยอะ
ที่เลือกสาขานี้นะครับ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยชอบเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศประวัติศาสตร์โลกประวัติศาสตร์สากลอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็เลย
อือฮึ
ยิ่งทำให้แบบสนใจการเมืองของแต่ละประเทศ แล้วก็ความสัมพันธ์ของแต่ละประเทศในปัจจุบันด้วยก็เลยเลือกสาขานี้ครับ
แล้วคิดว่าสาขา ไอ เอ เนี่ยเหมาะกับใครบ้าง
ถ้าสำหรับสาขา ไอ เอ นะครับก็คิดว่าอย่างที่บอกไปเลยก็คือเหมาะกับคนที่ชอบเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ระหว่างประเทศด้วย หรือว่าคนที่สนใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นรอบโลกทุกวันนี้อะครับก็น่าจะเหมาะกับสาขานี้
แล้ว ไอ เอ เรียนวิชาอะไรบ้างคะ แบบประมาณไหน ขอแบบละเอียดนิดนึง
ก็สำหรับวิชาที่เปิดให้สำหรับนักศึกษาในสาขา ไอ เอ เรียนนะครับก็จะเป็นพวกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับแต่ละประเทศ หรือว่าความสัมพันธ์ของแต่ละประเทศ หรือว่านโยบายการต่างประเทศ ก็อาจจะมีเช่น วิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของญี่ปุ่น ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของอเมริกาอะไรแบบนี้ หรือว่านอกจากนี้เนี่ยเรายังมีการเรียนเกี่ยวกับประเด็นที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยเช่นเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ความมั่นคงระหว่างประเทศนะครับ
ก็คือแบบเรียนเกือบทั่วโลกเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไม่ใช่แค่เจาะประเทศด้วยก็เจาะประเด็นแต่ละประเด็นที่เกิดขึ้นรอบโลกด้วยครับ
อ่าฮะ อืมดูเยอะมาก ใครสนใจก็ลองดูก็คือภูเบนเนี่ยสอบเข้ามารอบไหน
เข้ามาในรอบ สามจุดหนึ่ง นะครับหรือว่ารอบสอบตรงนั่นเอง
อืมก็คือหลายๆคนก็คงสงสัยว่าสอบตรงเนี่ยมันต้องมีการเขียนเรียงความใช่ไหมแล้วแบบ Part ของ ไอ เอ เนี่ยมันต้องเขียนอะไรยังไงบ้าง
ครับสำหรับ part ของการเอ่อของเรียงความ ไอ เอ นะครับก็จะเน้นไปที่เรื่องของข่าวนะครับแล้วก็เอ่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะบางทีเขาอาจจะให้เรามาแสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับ
อือหือ
statement ที่โจทย์กำหนดมาเราก็อาจจะต้องเอ่อเอาข่าวที่เรารับรู้มาเนี่ยหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับข่าวที่เรารู้มาเนี่ยมาใช้ตอบในเรียงความนะครับสิ่งสำคัญในส่วนนี้เนี่ยก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงประเด็นต่างๆหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเอง
อืม เออ แล้วแบบมันก็ต้องมีสาขา เอ๊ะ ไม่ใช่ มันก็ต้องมีอาชีพในอนาคต ว่าอาชีพเนี่ยมันสามารถไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง ถ้าเรียนสาย ไอ เอ อ่า
ครับสำหรับอาชีพในอนาคตของ ไอ เอ นะครับก็ถ้า basic จริงๆเลยเนี่ยก็จะเป็นการสอบเป็นนักการทูตเนาะซึ่งเป็นการสอบข้าราชการที่ค่อนข้างท้าทายนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ไปทำงานในสายนักการทูตเนี่ยพวกบริษัทเอกชนที่เขาต้องการจะเอ่อมีคนทำในเรื่องของการติดต่อกับต่างประเทศอะไรแบบนี้ธุรกิจต่างประเทศเนี่ยก็เราก็สามารถไปทำงานกับเอกชนก็ได้นะครับหรือว่าจะทำงานในหน่วยงานภาครัฐอื่นๆก็ได้ที่ไม่ใช่แค่กระทรวงการต่างประเทศอย่างเดียวนะครับหรือว่าจะเป็นนักข่าวก็ได้เนาะเพราะว่าเราก็จะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องรอบโลกเลยการเป็นนักข่าวก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่เรียน
อืม
ไอ เอ มาครับ
อืม ก็คือสามารถไปประกอบอาชีพได้หลายอาชีพเลยเนาะ
ต้องครับ
อืม สาขานี้คืออะไรเรียนอะไรบ้างคะ
ค่ะสาขาของเราก็นะคะก็คือสาขาบริหารรัฐ
รัฐกิจ อ่าสาขาบริหารรัฐกิจนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการจัดการองค์กรทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนค่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ภาครัฐนะคะ พูดถึงการจัดการเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนรวมค่ะ วิชาที่จะเรียนในปีหนึ่งเทอมสองนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเงินการคลัง การบริหารงานบุคคล ระบบราชการ หรือว่ากรอบคิดทางบริหารรัฐกิจที่เรียกว่าพาราไดม์ค่ะ สาขานี้นะคะยังมีวิชาเลือกที่น่าสนใจอย่างเช่นการบริหารทรัพยากรบุคคล หรือว่าการบริหารจัดการภัยพิบัติด้วยอะค่ะ ที่เราเลือกเรียนสาขานี้นะคะ คือตอนแรกอะเราลังเลว่าจะสอบเข้านิติหรือว่ารัฐศาสตร์ดี สุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจเลือกยื่นรัฐศาสตร์ไป แล้วก็สอบติดสาขาบริหารรัฐกิจค่ะ
ค่ะสำหรับเรานะคะก็คือเราอ่ะอยากเข้าระหว่างประเทศแต่ว่าคะแนนเราไม่ถึงเราก็เลยเลือกที่จะมาเรียนบริหารรัฐกิจแทนค่ะ
ค่ะ แล้วคิดว่าสาขานี้เหมาะกับใคร
ค่ะสาขานี้ก็เหมาะกับคนที่สนใจประเด็นการเมืองในปัจจุบันนะคะแล้วก็ชอบในการลงมือแก้ไขปัญหาเพราะว่าสาขานี้ได้เรียนเกี่ยวกับการบริหารจัดการแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหา ต่างๆค่ะ
แล้วมีการเตรียมตัวสอบเรียงความยังไงบ้างคะ
อ่าสำหรับการสอบเรียงความนะคะ เราอ่ะไม่ได้เรียนพิเศษ เลือกที่จะอ่านหนังสือเองแล้วเลือกที่จะติดตามข่าวที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับการเขียนเรียงความเนี่ยเราจะต้องตอบคำถามให้ชัดเจนนะคะจับประเด็นให้ถูกต้อง แล้วก็ถ้าจะอยากได้คะแนนเพิ่มเนี่ยควรจะโยงวิธีการแก้ปัญหาเข้ากับทฤษฎีทางบริหารรัฐกิจจะได้คะแนนเพิ่มค่ะ
ค่ะสำหรับอาชีพนะคะของ พี เอ นะคะก็จะประกอบอาชีพเช่นเอ่อรับราชการรัฐวิสาหกิจ เอช อาร์ องค์กรพวก ยู เอ็น ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หรือว่า เอ็น จี โอ อะไรก็ได้ค่ะแล้วก็บริษัทเอกชนก็ได้ค่ะ
สาขานี้คืออะไรแล้วเรียนอะไรบ้างคะ
ก็พวกเรานะคะมาจากสาขาการเมืองและ
การปกครอง
ก็สาขาของพวกเรานะคะ ก็เรียนเกี่ยวกับปรัชญาการเมือง ประวัติศาสตร์ แล้วก็เหตุการณ์ทางการเมืองทั้งการเมืองไทย แล้วก็การเมืองต่างประเทศเลยนะคะ แล้วก็จะเรียนเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญพรรคการเมืองกลุ่มผลประโยชน์ ซึ่งจะกระจายตามรายวิชาต่างๆ อย่างเช่น
เอ่อปรัชญาการเมือง ทฤษฎีทางการเมือง แล้วก็การเมืองการปกครองของประเทศต่างๆ แล้วก็ความเชื่อมโยงของการเมือง แล้วก็หน่วยระดับทางสังคมต่างอื่นค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้คะ
ก็เพราะว่าเรียน พี ดี กี ที่รามอยู่เป็นสาขาบริหารธุรกิจนะคะ ก็เลยอยากได้อะไรที่มันสามารถนำไปประยุกต์ใช้ด้วยกันได้ ก็เลยเลือกเรียนการเมืองการปกครองที่ธรรมศาสตร์ค่ะ
แล้วอย่างของเรานะคะ เราก็เป็นคนชอบแบบเออศึกษาเหตุการณ์ทางการเมือง แล้วก็ปรัชญาการเมืองของแบบของไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเออถ้าเราเรียนการเมืองการปกครองอาจจะแบบเหมาะกับเราแล้วเราอาจจะทำได้ดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วสาขานี้เหมาะกับใครคะ
สาขานี้เราว่าเหมาะกับคนที่สนใจแล้วก็อยากรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับปรัชญาทางการเมือง แล้วก็เหตุการณ์ทางการเมืองประวัติศาสตร์ความเป็นมาของการเมืองไทย
ค่ะ แล้วก็รวมถึงคนที่สนใจอุดมการณ์ทางการเมือง แล้วก็การเมืองการปกครองที่เป็นระบบในสังคมไทยค่ะ ค่ะ อย่างสาขาการเมืองปกครองนะคะ ในปีหนึ่งเทอมสองเนี่ยเราก็จะเรียน Introduction ของทั้งสามสาขาเลย ไม่ว่าจะเป็น พี เอ ไอ เอ และการปกครองค่ะ พอเราขึ้นมาปีสองเทอมหนึ่งนะคะ เราก็จะเรียนวิชาบังคับของสาขาคือพรรคการเมือง กลุ่มผลประโยชน์ และการเลือกตั้ง กฎหมายปกครอง และพลวัตการเมืองท้องถิ่นเป็นต้นค่ะ
ค่ะสำหรับวิชาเลือกในสาขาของพวกเรานะคะ ก็จะมีการเอาความรู้ของการเมืองการปกครองเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับศาสตร์ต่างๆ อย่างเช่น ประยุกต์กับเศรษฐกิจการเมือง อย่างเช่น พื้นฐานทางเศรษฐกิจและสังคมของการเมืองไทย รวมไปถึงกับศาสตร์ของจิตวิทยา อย่างวิชาพฤติกรรมทางการเมืองความคิดเห็นสาธารณะ และจิตวิทยาค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการเรียนการเรียนเกี่ยวกับการปกครองของประเทศต่างๆ ทั่วโลกด้วยค่ะ
เตรียมตัวสอบเรียงความพัดปกครองยังไงคะ
ค่ะอย่างเรานะคะก็มีการเรียนพิเศษมา แต่ว่าการใช้ในการในสอบจริง ๆ ก็คือเราจะแบบว่าเขียนไปตามที่เรารู้ แต่ว่าต้องมีความเชื่อมโยงกับโจทย์ แล้วก็เขียนแบบว่าอย่างมีหลักการมีเหตุผลมีข้อมูลที่สามารถโน้มน้าวอาจารย์ได้ค่ะ
ค่ะของอย่างเราก็เราไม่เรียนพิเศษเราเน้นไปที่การอ่านหนังสือ ซึ่งเราอ่ะอ่านหนังสือติวของค่ายเปิดถ้ำสิงห์นะคะ ซึ่งเป็นค่ายที่ค่ายของคณะเลย ก็เป็นค่ายที่ดีมากนะคะอยากให้มา แล้วก็อ่าเราใช้หลักในการเขียน pattern เรียงความแบบปกติเลย แค่เอาแบบเขาเรียกว่าอะไรเชื่อมโยงกับสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วก็สิ่งที่เรารู้เหมือนกับที่นาเดียบอกค่ะ
แล้วอาชีพในอนาคตเป็นอะไรได้บ้างคะ
ค่ะอย่างตรงสายเลยอย่างราชการนะคะจะเป็นปลัดเป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอหรือเป็นเจ้าหน้าที่ทางการปกครองค่ะ
หรือว่าถ้าหากว่าอย่างเราอ่ะเราเรียนโทวิเอ่อเป็น เจ ซี เราก็สามารถเป็นนักข่าวสายการเมืองได้ด้วยอะค่ะ
แล้วก็ทำเอกชนได้เป็น เอช อาร์ ก็ได้นะคะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับว่า อะไรอ่ะ
คือเราไม่จำกัดแค่ว่าเราต้องทำเป็นข้าราชการเท่านั้น
ใช่
เราสามารถแบบเรียนวิชาโทต่างๆ แล้วก็แบบไปเรียนนู่นนี่นั่นได้ แล้วก็ทำได้ทั้ง
ตามที่เราสนใจเลย
เอกชนข้าราชการ แล้วก็สายอื่นก็ตามที่เราถนัดแล้วก็สนใจเลย
สาขาที่จอมเรียนอยู่นั่นก็คือ สาขาการเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ภาคภาษาอังกฤษ หรือมีชื่อภาษาอังกฤษว่า บี ไอ อาร์ และมีชื่อเต็มว่า Bachelor of Political Science Program in Politics and International Relations นะครับ ก็สาขาที่จอมเรียนอยู่นะครับ ก็เรียนที่ศูนย์ท่าพระจันทร์นะครับ ก็เรียนเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยนะครับ ก็น้องๆหลายคนคงสงสัยว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยหรือว่าการระหว่างประเทศเนี่ยมันเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง จอมขอหยิบลูกโลกนี้มาครับ หลายคนสงสัยว่าจอมหยิบลูกโลกนี้มาทำไมนะครับ ก็เพราะว่าตอนที่จอมเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยเหมือนจอมออกมาอยู่นอกโลกอยู่ในอวกาศ และมองมาที่โลกใบนี้นะครับ ก็พอจอมมองเห็นภาพใหญ่ของโลกใบนี้แล้ว เราก็จะเข้าใจในพัฒนาการความเป็นมาของโลกใบนี้ รวมถึงประวัติศาสตร์ต่างๆด้วย ซึ่งจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับความรู้ในอนาคต หรือว่าสิ่งที่ทำต่อในอนาคตได้อย่างหลากหลายนะครับ สาเหตุที่จอมเลือกที่จะเรียนในสาขาหรือว่าคณะนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือจอมชอบตามข่าวต่างประเทศนะครับ แล้วก็ชอบศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หรือว่าการเมืองของโลกใบนี้นะครับ อารมณ์เหมือนแบบ modern history ครับ เป็นสิ่งที่จอมสนใจมากเลยครับ แล้วก็เหตุผลที่สองก็คือเรื่องของการต่อยอดความรู้นะครับ ก็จอมคิดว่าการเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย แล้วก็การเรียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนี่ย สามารถนำไปต่อยอดในการเรียนสาขาในอนาคต หรือว่าการทำอาชีพในอนาคตได้ทุกๆสาขาเลยครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ คิดว่าสาขานี้เหมาะกับใครนะครับ ก็จอมคิดว่าเหมาะกับคนที่ชื่นชอบในการตามข่าวต่างประเทศ ชอบสนใจสิ่งรอบข้าง สิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือจอมคิดว่าเหมาะกับคนที่ชอบภาษาอังกฤษครับ เพราะว่าคณะนี้เรียนเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับ แล้วก็ทักษะการสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ หรือการเลือกใช้คำในภาษาอังกฤษ หรือว่า word of choice นะครับสำคัญมากนะครับต่อการที่เราจะไปเจรจาต่อรองกับนานาประเทศ หรือว่าบรรลุข้อตกลงต่างๆนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติให้ได้มากที่สุดครับผมสำหรับการเตรียมตัว part เรียงความหรือการสอบนะครับ ก็สำหรับ บี ไอ อาร์ เนี่ยจะมีการสอบที่แตกต่างจากภาคไทยแบบคนละข้อสอบคนละชุดเลยนะครับ ซึ่ง ข้อสอบจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ใน part เรียงความน้องจะต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษ และเรียบเรียงความรู้และข้อมูลอย่างเป็นระบบกระชับและเข้าใจง่ายนะครับ เพราะว่าพื้นที่การเขียนมีอย่างจำกัด ในส่วนของ choice แล้วเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้าสิบ ข้อด้วยกันครับ ซึ่งเป็นความรู้ทั่วไปด้านรัฐศาสตร์กับเป็น passage reading ครับ ซึ่งน้องจะต้องเตรียมตัวมาในด้านนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของคะแนนภาษาอังกฤษครับ ซึ่งจะเป็นพวก ที ยู GET อ่า ไอเอลท์ แซท หรือว่า TOEFL อะไรพวกนี้ ซึ่งรายละเอียดต่างๆ สามารถไปดูได้ที่เพจ Facebook บี เอ อาร์ Program ได้เลยครับนี่ครับท้ายนะครับ ก็เรื่องเกี่ยวกับอาชีพที่รุ่นพี่แบบเขาไปทำกันหลังจากเรียนจบไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ ยู เอ็น นะครับสหประชาชาติ หรือว่าจะไปเป็นนักการทูตของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ก็น่าสนใจเช่นกัน หรือว่าจะไปทำเกี่ยวกับบริษัทข้ามชาตินะครับ เพราะว่าเราเรียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ งานที่เราได้ก็จะทำงานกับชาวต่างชาติเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็หรือว่าแบบจะอินดี้ไปทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันว่าการที่เราเป็นสิ่งเนี่ยเรียนรัฐศาสตร์ก็เหมือนเราเป็นเป็ดนะครับ สามารถไปได้ทุกสาขาทุกอาชีพเลย เราเรียนรู้แบบกว้างๆไปก่อนครับ เพราะเราจะนำความรู้ทั้งหมดนี้ไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพและพัฒนาประเทศชาติ รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติต่อไปในอนาคตได้อย่างดีเยี่ยมครับ
เย้ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการแนะนำทั้ง สี่ สาขาในคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนาะเออ ก็หวังว่าทุกคนที่ผ่านเข้ามาในคลิปเรา จะได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับคณะรัฐศาสตร์มากยิ่งขึ้น ทั้งสาขาว่าคืออะไรบ้าง มีอะไรบ้างเรียนอะไร แล้วก็เหมาะกับใคร แล้วก็อาชีพในอนาคตจะทำอะไรได้บ้างเนาะอืม
ครับอย่างที่ดูคลิปไปนะครับ ทุกคนก็จะน่าจะได้รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับสาขาไหน แต่ถ้าใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยเหมาะกับสาขาไหนนะครับ ก็ให้ลองอ่านหนังสือดูอ่านข่าวนะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งที่เราอยากแนะนำเนี่ยก็คือการเรียนกับคอร์สติวเนาะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าแต่ละสาขาเนี่ยมันสอนเรายังไงเนาะว่าแต่ละสาขาเขามีวิธีการเรียนการสอนกันยังไงบ้างนั่นเองนะครับ ซึ่ง
ซึ่งเราอากาศแล้วก็ภูเบนและนบได้ทำคอร์สขึ้นมาชื่อคอร์สว่าติวทิปนั่นเอง
ติวทิปครับ
ก็เป็นการติวคอร์สแบบพื้นฐานของคณะรัฐศาสตร์ เพื่อที่จะมาใช้ในการสอบตรงเข้ารัฐศาสตร์โดยเฉพาะเลยอ่าถ้าใครสนใจหรือว่าอยากรู้ว่าเรียนเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรมากยิ่งขึ้นก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลย
ครับข้างในก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับคอร์สของเราต่างๆ รวมถึงการสมัครคอร์สของเราด้วยนะครับ
ใช่
บอกเลยว่าคอร์สของเราเนี่ยสุดพิเศษมากมีหลายอย่างนะครับ มีประโยชน์มากๆเลย แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ
ขายของแล้วหนึ่ง
อืมนั่นเอง แต่ว่าก็ไม่ได้จำกัดแค่คอร์สเราเนาะสามารถลงเรียนคอร์สอื่นๆก็ได้
เออ
หรือว่าจะใช้วิธีการอ่านหนังสือเอาเองอย่างที่บอกไปก็ได้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่ง ด้วยอ๋อแล้วก็ถ้าสมมติใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปข้างล่างได้เลย แล้วเราจะไปสิงสู่ที่ไหนต่อไป เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ครับ สุดท้ายนี้นะครับ พี่จอมขอเป็นกำลังใจให้น้องทุกๆคนนะครับ ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ สู้ๆนะครับ
ค่ะ baby Welcome to Safari World สัตว์ตัวเมื่อกี้ที่เราถ่ายไปนะครับก็เป็นสิงโต